ข้อสิบสองนะคะ เขาบอกว่าเขาให้แผนภูมิภาพต้นใบมา เขาก็ถามว่า จากข้อมูลที่นำเสนอโดยแผนภาพต้นใบข้างต้น อยากทราบว่าควรใช้ค่ากลางชนิดใด เพื่อเป็นตัวแทนที่ดีของข้อมูลชุดนี้ พร้อมทั้งให้เหตุผลประกอบคำตอบ อันนี้คือแผนภาพต้นใบ จะสังเกตเห็นนะว่าข้อมูลมันจะกระจุกอยู่ ตรงเนี้ย ตรงช่วงคะแนนน้อยๆ เดี๋ยวก่อนสำหรับคนที่อ่านแผนภาพต้นใบไม่เป็น การอ่านแผนภาพต้นใบก็คือเอาสองอันนี้รวมกัน อย่างอันนี้ก็คือ สาม สาม หก เก้า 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 อันนี้ก็คือเป็น สิบสอง สิบสอง สิบหก สิบเจ็ด อันนี้เป็น ยี่สิบ นะ ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง อ่ะ ก็อ่านอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จากแผนภาพต้นใบตรงเนี้ยเราจะเห็นว่าข้อมูลมันไปกระจุกกันอยู่ตรงข้างล่าง ทีนี้เราก็เห็นแล้ว เราก็มาดูก่อนว่า ค่ากลางชนิดใดอ่ะเหมาะสำหรับอะไร ค่าเฉลี่ยเลขคณิตอะมันคือเอาข้อมูลทั้งหมดมาบวกกัน แล้วส่วนด้วยจำนวน ฉะนั้นถ้าเกิดว่ามันมีคะแนนโดดมาแบบสูงๆอย่างเงี้ย ถ้าเราหาจากค่าเฉลี่ยเลขคณิตอะมันก็จะโดดตามขึ้นมาด้วย เพราะตรงนี้แบบมันมากมากๆ มันจะดึงให้ค่าเฉลี่ยสูงขึ้นเกินกว่าความเป็นจริง ทั้งที่ค่ากลางจริงๆ ควรจะอยู่ประมาณแถวๆนี้ใช่ไหมคะ เพราะว่ามันน้อย ข้อมูลส่วนใหญ่มันอยู่ที่ความน้อย ฉะนั้นเราก็จะควรดูแค่ข้อมูลที่ค่ากลางเราหาออกมาอยู่แค่ประมาณช่วงนี้ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราใช้ฐานนิยม ฐานนิยมของข้อนี้คืออะไร คือเก้าใช่ไหมคะ เห็นไหมว่าเก้าสำคัญสามครั้ง อันอื่นไม่ถึงนะ มันก็ต่ำไปถูกไหม ฉะนั้น ค่ากลางที่เราควรใช้กับข้อนี้มากที่สุดอะมันคือมัธยฐาน มัธยฐานคือจำนวนที่อยู่ตรงกลาง เราก็มาดูว่าจำนวนไหนอยู่ตรงกลางใช่ไหมคะ เขาไม่ได้ถามว่ามันเท่าไหร่ แต่เขาถามว่าควรใช้ค่ากลางชนิดใดเพื่อเป็นตัวแทนที่ดีของข้อมูลชุดนี้ พร้อมทั้งให้เหตุผลประกอบ เพราะฉะนั้นค่ากลางที่ดีที่สุดของข้อมูลชุดนี้ก็เลยควรจะเป็นมัธยฐาน เพราะข้อมูลมันไปกระจุกกันอยู่ข้างล่าง ฉะนั้นก็ควรจะหาค่าที่อยู่ตรงกลาง ก็คือจำนวนที่อยู่ตรงกลางนั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็มาเขียนตอบ ควรใช้มัธยฐานเป็นตัวแทนของข้อมูลชุดนี้ เพราะว่าอะไร เพราะข้อมูลข้อเนี่ยมันค่อนข้างจะไปกระจุกกันอยู่ที่ช่วง ศูนย์ถึงยี่สิบเก้า ถึงสามสิบต้นๆ เห็นไหม แล้วก็มีข้อมูลบางอันที่แบบมันเยอะแบบทิ้งเพื่อนไปเลยเนี่ย ฉะนั้น มันก็เลยไม่เหมาะที่จะใช้กับค่าเฉลี่ย ส่วนฐานนิยมก็ไม่เหมาะ เพราะว่าข้อมูล มีค่า อยู่ ในช่วง ศูนย์ถึงยี่สิบเก้า เป็นส่วนใหญ่ และมีบางข้อมูล ที่ มากเกินไปเลย ก็คือบางข้อมูลที่ โดดขึ้นไป มากเกิน ใช้คำว่า และมีบางข้อมูลที่ โดดขึ้นไปมากผิดปกติดีกว่า คือมันมากผิดปกติอะ แต่ว่ามันไม่ได้มีหลายอัน เดี๋ยวใช้มากเกินจะงง ขึ้นไปมากผิดปกติ จึงไม่เหมาะกับการใช้ ค่าเฉลี่ยเลขคณิต หรือว่าฐานนิยม โอเค อันนี้เป็นคำตอบของข้อหนึ่งนะ ว่าควรจะใช้ค่ากลางค่าใด ก็คือมัธยฐาน ต่อไป ข้อสองเขาบอกว่า จงหาค่าเฉลี่ยเลขคณิต และมัธยฐานของข้อมูลชุดนี้ โอ้ ค่าเฉลี่ยเลขคณิต ค่าเฉลี่ยเลขคณิตก่อน คือเอาข้อมูลทั้งหมดนี้มาบวกกัน จากอันนี้ เดี๋ยวพี่จะเขียน ข้อสูตรของมันคืออะไร x bar เท่ากับ sigma x ส่วน n sigma x คืออะไรบ้าง ก็คือการอ่านแผนภาพต้นไม้ บรรทัดแรกก็เป็น สามบวกสามบวกหกบวกเก้าบวกเก้าบวกเก้า อุ๊ย ขอโทษค่ะ นี่นะสามบวกหกบวกเก้าบวกเก้าบวกเก้า แล้วก็ลงมาอันต่อไปคือ บวกสิบสองฝั่งนี้เป็นหลักสิบฝั่งนี้เป็นหลักหน่วยฝั่งต้นฝั่งซ้ายคือเขาจะเรียกว่าฝั่งต้น เป็นหลักสิบ ฝั่งใบเป็นหลักหน่วยบวกสิบสองบวกสิบสอง บวก สิบหกบวกสิบเจ็ด บวก ยี่สิบนี่คือยี่สิบ บวกยี่สิบสองบวกยี่สิบสอง บวกยี่สิบห้าบวกยี่สิบเจ็ดบวกยี่สิบแปด บวกยี่สิบเก้า ก็บวกกับ สามสิบเอ็ดบวกสามสิบห้า ก็มาเป็นห้าสิบสี่กับห้าสิบหก แล้วก็เป็น เก้าสิบเก้ากับหนึ่งร้อย ทั้งหมดนี่ ก็หารจำนวนข้อมูลทั้งหมดว่ามีกี่ตัวก็นับเลยว่ามีกี่ตัว มียี่สิบสามตัวก็หารด้วยยี่สิบสาม ก็คิดเลขออกมา มันจะได้เป็น พี่คิดมาให้แล้วเป็น หกร้อยสี่สิบสี่ ส่วนยี่สิบสาม ซึ่งหารเลขออกมาจะเป็นเท่าไหร่ ยี่สิบแปด ก็คือค่าเฉลี่ยมันยี่สิบแปด และมัธยฐานให้หามัธยฐานด้วย มัธยฐานของข้อมูลชุดนี้คือเท่าไหร่ ก็มาดูสูตรกัน สูตรของมัน ตำแหน่งมัธยฐาน เท่ากับ n บวกหนึ่งส่วนสอง n คือยี่สิบสามบวกหนึ่งก็เป็น ยี่สิบสี่ส่วนสองเท่ากับสิบสองมัธยฐานของมันคือตัวที่สิบสอง ก็มาดูตัวที่สิบสองคือตัวไหนก็นับไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองมัธยฐานของมันคือ ยี่สิบสอง เพราะฉะนั้นมัธยฐานของมันก็เลยเท่ากับยี่สิบสอง ทีนี้ข้อนี้เราก็จะหาได้แล้ว ค่าเฉลี่ยเลขคณิตของเราคือ ยี่สิบแปด แล้วก็มัธยฐานคือ ยี่สิบสอง ก็จากการหาค่าตรงนี้ ข้อนี้ก็คืออ่านแผนภาพต้นใบให้ได้ ค่าเฉลี่ยก็คือใช้สูตร x bar เท่ากับ ซิกมา x ส่วน n ส่วน มัธยฐาน เลขมันเยอะก็ใช้สูตรหาตำแหน่งก่อน ตำแหน่งมัธยฐานจะเท่ากับ n บวกหนึ่งส่วนสอง พอได้ตำแหน่งออกมาก็ไปดูว่าที่ตรงนั้นตรงกับตัวเลขอะไร ก็ได้คำตอบออกมาว่า x bar ยี่สิบแปด เม็ดยี่สิบสอง ส่วน ข้อหนึ่งก็ตอบว่าให้ใช้มัธยฐานหาค่า โอเคค่ะ